สวัสดีครับ ขออนุญาตครับ ผมนิติธร ล้ำเหลือนะครับ
โอ้มองไม่เห็นหน้า
<laughs>
หลังเสา
คือผมฟังแล้วนะครับ ผมคิดว่า นี่คือสภาพ ปัญหาของ บ้านเมืองที่ชัดเจนที่สุด และเป็นปัญหาซ้ำซาก เป็นปัญหาเรียกว่า เป็นต้นรากของปัญหา คือการ ทุจริตคอร์รัปชัน แล้วก็นำไปสู่ความเลวร้ายความ ล้มเหลวด้านอื่นๆ ถ้าเราฟังมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ ประเด็นที่เราจะเห็นชัดเจนที่สุดก็คือว่าถ้าเราแบ่งสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งคือฝ่ายที่อยู่บนเวที อีกฝ่ายหนึ่งคือฝ่ายที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ผมคิดว่า เรื่องนี้ ฝ่ายบนเวทีได้เริ่มต้นแล้ว แต่ผมคิดว่าความสำเร็จในเรื่องนี้เนี่ย มันอยู่ที่ฝ่ายผู้นั่งฟัง ฝ่ายผู้นั่งฟังผมถามแล้วตอบดังๆชัดๆว่าพร้อมจะทำให้เรื่องนี้สำเร็จไหมครับ มันเริ่มต้นจากข้างบนแต่มันจะสำเร็จมันต้องอยู่ที่ข้างล่างพร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับ หลายเรื่องหลายราวที่ผ่านมา คนบนเวทีเริ่มต้น นะครับแล้วมันก็สำเร็จ ชั้น 14 พี่น้องคปท.สปปส.กองทัพธรรมไปปักหลักยืนหยัด ว่าประเทศนี้กระบวนการยุติธรรมสำคัญต้องค้ำยันประเทศนี้ไว้ แต่กระบวนการทางกฎหมาย นะครับก็พี่ๆน้องเราคนบนเวทีก็ไปเดินถูกไหมครับถึงที่สุดแล้ว มันก็ต้องอาศัยพลังของพี่น้องประชาชน เพราะถ้าไม่มีพลังพี่น้องประชาชนนั้นเนี่ย บอกได้เลยว่าปปช.ก็เป๋ปปช.ผมคิดว่ามีคนเลวอยู่เยอะเหมือนกันปปช.ผมคิดว่าเป็นหน่วยงานที่ซื้อได้เหมือนกันปปช.มีหน้าที่ในการเปิดโปงความชั่ว แต่ในขณะเดียวกันปปช.ก็ปกป้องคนชั่วไปด้วยในขณะเดียวกัน ระยะเวลาที่ผ่านมา มันเห็นได้ชัดเจนว่าระยะเวลาส่วนหนึ่งกำลังหาพยานหลักฐาน แต่ระยะเวลาอีกส่วนหนึ่งก็คือพยายาม ปกปิดปกป้องคนชั่วไปด้วยไม่งั้นมันใช้เวลามา4 เดือนไม่ได้ ใช่ไหมครับ มันไม่มีทางใช้เวลามา4 เดือนได้ ผมพูดอย่างนี้ได้เต็มปากเพราะผมกับพี่ชาญชัยกับพี่ๆทุกคนเป็นคนเริ่มต้น เราหาเอกสารอย่างครบถ้วนที่สุดปปช.ยกหูมาเอกสารขาดวันรุ่งขึ้นเอกสารไปทันที ตรงไหนล่ะที่เราช้า ที่ช้าคือสันดานปปช.ไม่ใช่ประชาชน ไม่ใช่คนทำงานตรงนี้นี่คือสิ่งที่มันช้า เรื่องนี้ ถ้าฟังบนเวทีจุดเริ่มต้นที่เราเห็นนั้นเนี่ย หนึ่ง ก่อนเกิดเรื่องนี้มีรัฐธรรมนูญมาตรา 144 มีโครงการของรัฐบาลดิจิตอลวอลเล็ต มีหนังสือจากปปช.ไปเตือน ว่าระวัง ผิดรัฐธรรมนูญมาตรา 144 มีหนังสือจากกฤษฎีกาไปเตือน ระวังผิดมาตรา 144 มีหนังสือจากธนาคารแห่งประเทศไทยบอกว่าให้ระมัดระวังเรื่องวินัยการเงินการคลัง แต่รัฐบาลไม่สำเนียก หูดับ ไม่ฟัง แต่สิ่งที่เราเห็นในขณะนี้ ที่ชัดเจนที่สุดก็คือว่า คณะรัฐมนตรีสส สว ไม่มีใครเคารพกฎหมายแม้แต่คนเดียว ไม่มีใครเคารพกฎเกณฑ์กติกาการปกครองบ้านเมืองแม้แต่คนเดียวนี่ระยำสุดๆ ถ้าย้อนกลับไป นี่เป็นหนึ่งปัจจัยที่เกิดขึ้นในกรณีของ ประเทศมาเลเซีย ที่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งถูกกระทำประเทศมาเลเซียเจ้าหน้าที่รัฐไม่นำพาต่อความยุติธรรม เกิดความวุ่นวาย ประเทศอินโดนีเซียสสสวลื่นเริงเฮฮาปาร์ตี้ ได้รับผลประโยชน์ได้รับเงินเพิ่มเลี้ยงฉลองกัน แล้วก็เกิดการชุมนุมทางการเมืองเกิดความ วุ่นวาย เรื่องนี้ก็เหมือนกัน ถ้าฟังที่พี่สมชายเน้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่า มีเงินเข้าไปเพิ่มกองทุนเพื่อจ่ายเงินให้กับสสสวเป็นเงินบำนาญผมถามว่าสสสวส่วนใหญ่นั้นเนี่ยมันดีหรือชั่ว มันดีหรือชั่ว ควรจะเอาเงินไปจ่ายให้มันไหม ควรยกเลิกไหมไอ้เรื่องบำนาญสสสวเนี่ยควรยกเลิกไหม พร้อมๆกันสิพร้อมๆกันหน่อย ยกเลิกไหม มันไม่ควรให้ใช่ไหม นี่ไงสิ่งที่เกิดขึ้นนี่คือสิ่งที่เป็นในบ้านเมืองเรา ประการที่สองสิ่งที่เราเห็นคณะรัฐมนตรีสสสว บางคนมาทำหน้าที่กันมาธิการ คำจำกัดความสั้นๆ และเข้าใจง่ายที่สุดก็คือว่า ไอ้พวกนี้สมคบคิดกันโกงบ้านโกงเมืองถูกต้องไหมครับ ใช่ไหมครับมันไม่มีใครทำคนเดียว ถ้าเราฟังท่านวิทยากรบนเวทีมันชัดเจนว่ามันสมคบคิดและทำเป็นขั้นเป็นตอน มันสมคบคิดไปทำอะไร เอาประโยชน์ทางการเมืองเอาส่วนได้เสียของมัน ไม่ว่าจะเป็นดิจิตอลวอลเล็ตไม่ว่าจะเป็นกองทุนสสสว ในการเพิ่มงบกลางเข้ามา 1,200 ล้าน ถึงที่สุดเราเห็นสสอย่างพิเชษฐ์เชื้อเมืองพาน แปลงงบประมาณ ใช่ไหมครับแปลงงบประมาณเอาไปลงในพื้นที่ของตนเอง อีกอันหนึ่งสิ่งที่เราเห็นก็คือว่า คนเหล่านี้ ไม่สนใจหนี้สินของประเทศ เพราะไม่ใช่เงินพ่อเงินแม่มัน มันไม่สนใจ ประเทศจะชิบหายจะเสียเครดิตเท่าไหร่มีหนี้สาธารณะเท่าไหร่ มันไม่สนใจ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านเมืองนี้ แล้วเราจะปล่อยมันอย่างนี้จะไปนั่งรอปปช.จะรอศาลรัฐธรรมนูญ สิ่งที่น่ากังวลก็คือว่า ถึงที่สุดแล้วปปช.มันจะดึงเวลาเท่าไหร่ ถึงที่สุดแล้วปปช.มันจะเห็นว่ามีมูลและมันจะเสนอรายชื่อไปกี่คน แต่ถ้าเราฟังเนี่ย เราเห็นว่ามันสมคบคิดกัน ฉะนั้นมันต้องเสนอทุกคนจะเลือกไม่ได้ เสนอทั้งครม.ทั้งสสทั้งสวขวาดมันทั้งทำเนียบผ่าทั้งสภา มันต้องเดินกันแบบนี้ ไม่งั้นบ้านเมืองมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ เพราะมันสมคบคิดกันอย่างชัดเจนที่สุดไม่มีครั้งไหนชัดเจนเท่าครั้งนี้แล้ว แล้วจะมาบอกว่า ถ้าจะมาบอกว่าจะต้องเลือกเอากรรมาธิการเอาคณะรัฐมนตรี พี่น้องประชาชนที่นั่งอยู่ตรงนี้สิ่งหนึ่งที่เราได้ยินมาโดยตลอดคือจะอ้างความไม่รู้กฎหมายไม่ได้ใช่ไหมครับ ใช่ไหม ฉะนั้นเสนอตัวเข้ามาเสนอหน้าเข้ามา ฉะนั้นต้องรู้กฎหมายรู้กฎเกณฑ์กติกาการปกครองบ้านเมืองอ้างไม่รู้ไม่ได้ ฉะนั้นขวาดให้หมด ใช่ไหมครับ จะมาอ้างไม่ได้ เสร็จแล้วข้อยกเว้นตามรัฐธรรมนูญ มันมีข้อยกเว้นอยู่แค่สองประการ ประการที่หนึ่ง เว้นแต่ไม่อยู่ในห้องประชุม อันนี้เว้นได้ อันที่สอง ได้โต้แย้งคัดค้านไว้แล้ว นี่เว้นได้แค่นี้ตามกฎหมาย ฉะนั้นวันข้างหน้าไม่ว่าปปช.หรือศาลรัฐธรรมนูญ จะไปยกเว้นใครไม่ได้ปปช.ก็ต้องทำตามรัฐธรรมนูญ ศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องทำตามรัฐธรรมนูญ เว้นได้เฉพาะคนที่ไม่อยู่ในห้องประชุมนั้น เว้นแต่คนที่โต้แย้งคัดค้านแล้วเท่านั้น นอกนั้นอ้างไม่รู้กฎหมายอ้างไม่เกี่ยวข้องไม่ได้ ฝากไปยังผู้มีอำนาจของบ้านเมืองทั้งหลายผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบบ้านเมืองทั้งหลาย ท่านอยากจะให้กฎหมายดำเนินการ อยากจะให้องค์กรผู้มีหน้าที่ดำเนินการ หรืออยากจะรอ รองเท้าจากประชาชน ท่านจะเอาอันไหน ท่านตัดสินใจ ไอ้พวกผู้มีอำนาจทั้งหลาย ที่อ้างว่าบ้านเมืองจะเปลี่ยนแปลงกลัวไม่รู้ว่าจะทำยังไงมึงตอบทีว่าทุกวันนี้อยู่นี่มึงจะทำยังไง ไม่ใช่ว่าประชาชนเดินหน้าเข้ามาเข้ามาเข้ามาเขาอยากเปลี่ยนแปลงบ้านเมือง ผลโพลมันออกหมดแล้วว่าไม่เอานักการเมือง จะมาบอกว่า เดี๋ยวบ้านเมืองจะเปลี่ยนแปลงเร็วเกินไปจะเปลี่ยนแรงเกินไปแล้วจะไปยังไงต่อ มันพิสูจน์แล้ว ไม่มีคณะรัฐมนตรีบ้านนี้อยู่ได้ ไม่มีสสประเทศนี้อยู่ได้ ไม่มีสวประเทศก็อยู่ได้ แล้วถ้าเดินหน้าตามรัฐธรรมนูญไม่มีอะไรติดขัด ในรัฐธรรมนูญบอกว่าถ้าพวกนี้พ้นไปนั้นเนี่ย ให้ปลัดขึ้นมาทำหน้าที่แทน ฉะนั้นบ้านเมืองมีทางออก อย่านิ่งเฉยรอส้นตีนประชาชน ฝากไปยังผู้มีอำนาจทุกท่าน ฝากไปยังคนที่มีโอกาสดีๆในชีวิต ที่มีโอกาสถวายงานใกล้ชิด ท่านหลายคนนั้นเนี่ยผมเชื่อว่ารับรู้ความเสียหายของบ้านเมือง และเสียงเล่าลือเล่าอ้างก็บอกว่าหลายคนก็ไม่มีส่วนสร้างความชิบหายให้บ้านเมืองในวันนี้ วันนี้เป็นหน้าที่ของพวกท่าน อย่ากลัวการเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองที่ดี ประชาชนตรงนี้พร้อม ประชาชนทั่วประเทศแสดงตัวตนผ่านผลโพลพร้อมไม่เอานักการเมือง ปัญหาก็คือว่าเราจะมีการปกครองที่ดีได้ยังไง ฉะนั้นถ้าการปกครอง ไม่ดีเพราะนักการเมืองก็ไม่ต้องมีนักการเมือง ถูกไหมครับ ไม่ต้องมี เราจะผ่านสำหรับการเปลี่ยนแปลง ไม่ต้องไปกลัวการรัฐประหาร เพราะรัฐธรรมนูญมันมีทางออก ก่อนหน้านั้น มัน รัฐธรรมนูญไม่มีทางออก มันก็เกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นได้ แต่วันนี้ เสียงพี่น้องประชาชนบอกไม่ต้องการรัฐประหาร ภาษา การเปลี่ยนแปลงเขาเรียกการปฏิวัติประชาชนไม่ใช่การรัฐประหาร ฉะนั้นประเทศนี้ นักการเมืองเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ฝ่ายทุนก็เอาเปรียบมันเหลือคนที่จะเปลี่ยนแปลงได้คือประชาชนคำถามคือพวกท่านพร้อมไหม พร้อมไหมครับ ฉะนั้นเมื่อเริ่มต้นจากบนเวที จะสำเร็จได้อยู่ที่ข้างล่างอีกครั้งหนึ่งครับท่านพร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับ พร้อมไหมครับ ขอบคุณครับ
เอาละครับครับ